สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ ครับ 2467 ครับ ครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ นี่ครับ เบื้องต้นครับ ท่านต้องดูความคมชัดลึกขององค์พระนะครับ เหรียญ67นี่ครับ มันข้างหน้านี่เป็นแม่พิมพ์เดียวกันครับ กับหน้า2หลัง3ครับ อันนี้หน้า2หลัง4ครับ หูติดนี่ต้องดูนะครับ ทองแดงเขาจะมีหูติดทุกองค์นะครับ นี่ครับ หูเชื่อมนะครับ เขาจะเชื่อมติดทุกองค์ครับ ถ้าไม่คิด ถ้าไม่ติดท่านต้องคิดเองได้เลยนะครับ ทุกอย่างมันจะเหมือนกันกับรุ่นหน้า2หลัง3ครับ นี่หน้า2หลัง4จุดครับ เป็นแม่พิมพ์ เป็นพิมพ์ครั้งที่2นะครับ ครับ ครับ เป็นรุ่นแรกเหมือนกันครับ แต่เปลี่ยนแม่พิมพ์ด้านหลังครับ ตัวด้านหลังครับ พิมพ์ด้านหลังครับ ด้านหน้าจะเหมือนกันเกือบ 100% ครับ ผิดแผกแตกกันไปบ้างนิดเล็กน้อยครับ เรื่องความชัดคมชัดครับ ปั๊มไปปั๊มไปมันก็เป็นเรื่องปกติของการปั๊มนะครับ ครับ ชมครับ ทุกอย่างมันก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เม็ดตานี่ก็เหมือนกันครับ เม็ดนี่ครับ ครั้งนี้ใหญ่ๆ ครั้งนี้จะเล็กครับ ครั้งนี้จะติดขอบเหรียญนะ ติดหนังตานะครับ ดูและชมครับ จุดตำหนินี่ครับ จุดปลายนิ้วโป้งมือนี่ครับ มันอยู่ในพื้นครับ เม็ดกลมๆครับ อยู่ตรงพื้นเหรียญนะครับ ติดปลายนิ้วโป้งมือนะครับ ต้องมีทุกองค์ครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ นี่ก็เช่นกันครับ แต่มันจะไม่ชัดเหมือนครั้งพิมพ์ครั้งแรกนะครับ ครับ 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 แต่นี่ก็มีเห็นครับ แต่ลายๆครับ ลางครับ อันนี้เส้นนี้จะเกือบจะหายไปหมดแล้วครับ เพราะปั๊มปั๊มไปบล็อกมันก็ตื้นครับ อันนี้ของจริงๆที่เนื้อต้องเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินจะเห็นชัด เห็นได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าทองแดงก็เริ่มหายแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ทุกอย่างต้องพุทธลักษณะขององค์พระต้องเป็นเหมือนกัน 100% นะครับ ตัวหนังสือด้านหลังนี่เขาจะปั๊มแรง ไอ้ด้านหน้านี่นะครับ ตัวหนังสือต่างๆเขาจะปั๊มแรงขึ้นครับ ครับ มีเส้นขนนะครับ ดูครับ ถ้าตัวหนังสือต่างๆ พุทโธอะไรต่างๆ ตามตัวหนังสือต่างๆนี่ไม่มีเส้นขนเล็กๆ เส้นขนแมวนะครับ ท่านต้องดูนะ เส้นขนแมวครับ มีทุกองค์ครับ ถ้าไม่มีท่านคิดเองได้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญขอบเลื่อยนะครับ ครับ ครับ เป็นเหรียญบางมากครับ จึงมันถึงเก๊ไม่เหมือนเท่าไหร่ครับ แต่มันก็ทำด้านหน้าเหมือนแล้วมันไปก็ถอดพิมพ์ไปมันก็ไปทำบล็อกใหม่ครับเป็นเหรียญปั๊มเหมือนกันครับ คมชัดครับแต่ความผิดพุทธลักษณะทุกอย่างมันผิดเพี้ยนไปครับ ท่านต้องใช้ความสังเกตและความสามารถของท่านดีๆนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญแพงนะครับ ครับ นี่ครับ คำว่าพุทโธนี่ครับเส้นขนก็จะเยอะมากนะครับตามตัวหนังสือต่างๆตามกระหนกต่างๆนี่ครับ นี่ครับท่านลองดูนะครับมันมีเส้นขนครับ เส้นขนเล็กๆครับเส้นขนแมวที่เขาปั๊มกระแทกครับ มันเกิดปฏิกิริยาครับ เป็นรัศมีเล็กๆตามเส้นตามตัวตามกระหนกนี่ครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับองค์นี้เป็น หน้า2หลัง4นะครับ เป็นทำปั๊มครั้งที่2นะครับ แม่พิมพ์คนละแม่พิมพ์ครับข้างด้านหลังครับด้านหน้าแม่พิมพ์ เหมือนกันครับทุกอย่างเหมือนกันครับ ครับตำหนิต่างๆก็เหมือนกันหมดนะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่แบบเป็นเหรียญรุ่นแรกครับ2467ครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับข้อสำคัญที่สุดนี้ครับเหรียญทองแดงทุกเหรียญนะครับ จะต้องมีหูติดนะครับ แล้วขอบก็ต้องเลื่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยพับชมตรงด้านหน้านี้ไปก่อนให้ชัดๆก่อนครับ แล้วผมจะพาท่านไปดูด้านหลังครับ ครับดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับถ้าไม่มีหูติดท่านต้องพิจารณาอย่างละเอียดนะครับ บางครั้งเนี่ยมันก็ไม่แน่นะครับ บอกของเดิมเขาใส่ตลับไม่ได้เขาอาจจะตัดทิ้งก็ได้ครับบางเหรียญก็อาจจะมีแท้นะครับ ครับผมพูดตามสัจธรรมครับตามความจริงครับ ครับ คือตามความจริงครับ มันข้อควรสังเกตต่างๆนี่ มันต้องพูดโดยรวมให้มันเป็นสุจริตใจครับ ครับฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ท่านมีความคิดเห็นอย่างผมหรือไม่นั้นสุดแท้แต่ทุกท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็ตามนะครับอยากชมองจริงก็เชิญนะครับ อยู่ที่ตึกแดงครับ ครับสวนจตุจักรครับ ครับ ครับชั้น2ครับ ห้อง164171ครับ2ห้องติดครับ ดูครับเปิดทุกวันครับถึง6 โมงเย็นครับ ตั้งแต่ห้างเปิดถึง6 โมงเย็นครับเม็ดตาต่างๆท่านต้องดูนะครับต้องคมชัดอย่างนี้นะหน้าตานี่ครับ ครับใบหน้าต่างๆท่านต้องดูด้วยนะครับให้มันชัดเจนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญบางๆนะครับ ไม่หนานะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ทุกอย่างมันเหมือนกันครับ กับบล็อกหน้า2หลัง3ครับอันนี้หน้า2หลัง4ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับยันเขาจะไม่เหมือนกันครับคนละแม่พิมพ์ครับ ครับ ดูชมนะครับดูชมไปด้วยกันครับพิจารณาด้วยกันครับ ช่วยกันนะครับใครมีอย่างนี้ก็เอามาลงนะครับ มีหูติดด้วยนะครับ อย่างนี้เขาจะได้เดิมๆครับนี่เทปที่มันบี้ๆเนี่ยผมทำใส่กรอบครับผมบีบให้มันใส่กรอบให้มันได้ครับ ครับเพื่อให้เป็นประโยชน์ครับเพราะหูเขาติดมาครับ ครับ เราเอาความจริงมาพูดนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง เข้าใจตามผมหรือไม่นั้นสุดแท้แต่ท่านทุกท่านนะครับถ้าชอบคลิปผมก็ติดตามนะครับ ผมจะไม่มุสานะครับส่วนตัวผมนะครับ ผมจะไม่มุสาครับ จะพูดแต่ความจริงเท่านั้นครับเอาเหรียญของแท้ๆครับใครมีแท้อย่างนี้เอามาลงนะครับเหรียญอย่างนี้เอามาลงได้ครับ เอามาลงครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญแท้ต้องเป็นพุทธลักษณะอย่างนี้เท่านั้นครับ ครับความคมชัดลึกครับ ครับดูครับเหรียญบางแต่ชัดนะครับ ครับเหรียญบางๆครับ ตื้นๆแต่ชัดครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านหลังกันนะครับ นี่ครับ มันมีข้อแตกต่างอยู่ครับยันตัวนี้ครับ เขาจะปลายแหลมครับ ถ้าบล็อกหน้าสองหลังสามเขาจะ มาเก็บถึงแค่ตรงนี้ครับ แล้วมีตุ่มครับอันนี้มันแหลมขึ้นมาครับเป็นคนละแม่พิมพ์ครับ นี่ครับกระหนกตรงนี้เขาไม่เป็นปากตะขาบนะครับ ครับมันคนละแม่พิมพ์ครับด้านหลังครับแต่ด้านหน้าตัวเดียวกันครับขอบเลื่อยเช่นกันครับหูเชื่อมก็เช่นกันครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับผมเข้าใจว่าจะเป็นทำครั้งที่สองนะครับ ครับต่อจากเหรียญนั่นแหละครับเพราะด้านหลังมันไม่สวยไม่งามก็ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วครับ ดูครับดูครับสองแม่พิมพ์นะครับด้านหน้าแม่พิมพ์เดียวครับ ไม่มีหรอกครับสี่พิมพ์ห้าพิมพ์ครับ ครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับอันนี้ไม่มีปากตะขาบนะครับ ครับไม่มีเส้นตรงนี้นะครับ รุ่น หน้าสองหลังสามถึงจะมีครับครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับเหรียญครับเห็นไหมครับ ท่านเห็นไหมครับนี่ครับรอยเงาครับ รอยเงาเสียนครับ ท่านต้องดูด้วยนะครับเหรียญปั๊มไม่ใช่เหรียญบวมเบอร์นะครับ ครับ ครับถ้าทะยางแสงดีๆท่านถึงจะเข้าใจได้ตัวท่านเองครับนี่ครับ แถวนี้จะเป็นรัศมีมากนะครับ ครับมันเกิดจากเหรียญที่ปั๊มกระแทกลงไปแล้วครับเกิดรัศมีครับ ครับ ดูครับดูให้ชมครับนี่ผมจะหาแสงให้ท่านดูดีๆครับ ดูไปด้วยกันชมไปด้วยกันครับ ครับนี่ครับ ครับชมแล้วท่านจะเข้าใจด้วยตัวท่านเองได้นะครับ ครับ ชมอย่างเขาเห็นไหมครับ เป็นเงาเงาเล็กๆครับ ครับท่านลองดูนะครับเหมือนไหมครับ ถ้า ใช้การพิจารณาอย่างมีมิติเนี่ยท่านจะเข้าใจได้โดยตัวท่านเองครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผมไม่ได้เอาความเท็จมาพูดนะครับ เอาความจริงครับมาสู่สาธารณะครับบริเวณนี้เขาจะนูนเล็กน้อยนะครับเป็นบริเวณเสียนครับ ถ้าสังเกตดีๆถึงจะรู้นะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆไม่ใช้กล้องดีๆพิจารณาละเอียดละเอียดนี่ครับเห็นไหมครับเงาครับ เห็นเงาไหมครับ ผมถ่ายทำให้ท่านดูอย่างชัดๆครับ ครับเห็นไหมครับเหรียญปั๊มเขาจะมีรัศมีโดยรอบครับ ทั่วเห็นไหมครับโดยเงาครับนี่ครับ ครับให้ชมอย่างเข้าใจเลยครับ ครับหามิติดีๆครับถ่ายทำให้ท่านดูครับ ครับให้ท่านชมด้วยตัวและให้ท่านพิจารณาอย่างสติและปัญญาของท่านเองด้วยครับนี่ครับ ครับผมแวบๆนี่ครับเหมือนองค์เหมือนด้านหน้าเลยครับ นี่ครับ ดูให้ชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมจะไม่มุสาเด็ดขาดครับ หูต้องติดนะครับ ครับดูครับตัวนยานตัวนี้เขาจะแหลมนะครับ นี่ครับท่านพิจารณาดีๆนะครับ พิจารณาให้เข้าใจไปด้วยกันครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับสิ่งที่เราไม่รู้ยังมีอีกเยอะนะครับ ครับนี่ครับ เขาแหลมนะครับ คมแหลมครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับ ครับนี่ครับรอย ลักษณะครับรอยเศียรองค์นี่ครับ ดูชมครับชมและพิจารณาด้วยครับ ครับเหรียญบางครับ เหรียญบางมากครับเหรียญขอบเลื่อยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ รัศมีต่างๆนี้ตรงแถวนี้ต้องมีเยอะนะครับ รัศมีเขาจะละเอียดนะครับ ครับเพราะเหรียญบางครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เงาครับผมหาให้แสงให้ท่านดูครับ ให้ท่านพิจารณาด้วยสติและปัญญาท่านเองครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับมาดูขอบข้างกันครับ ครับนี่ครับ ขอบข้างครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ครับเป็นขอบเลื่อยนะครับ ไม่ใช่ขอบตัดนะครับถ้าขอบตัดวางไว้เนี่ยวางเลยครับ ครับ ครับเลื่อยเป็นไม้หมอนรถไฟนะครับเป็นรางรถเป็นไม้หมอนรางรถไฟครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับ นี่ครับรอยเลื่อยครับ ขอบต้องเป็นขอบเลื่อยเท่านั้นครับ หลวงปู่เอี่ยมจะเป็นขอบเลื่อย ทุกรุ่นนะครับพวกเหรียญครับ เป็นขอบเลื่อยครับดูครับท่านดูครับดูอย่างมีสตินะครับ ใช้ปัญญาในการพิจารณาด้วยนะครับ ครับ ดูครับชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่ครับหูต้องหูเชื่อมติดด้วยนะครับ ครับก็พิจารณาได้ส่วนหนึ่งนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับเดี๋ยวผมหามุมดีๆครับให้ท่านดูครับ เลื่อยเป็นอย่างไร เลื่อยเป็นอย่างไร จะให้ท่านดูครับ ผมก็พยายามที่สุดแล้วครับ แต่มันก็ไม่สามารถชูมได้เกิน 100% นะครับ เป็นขอบเลื่อยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมดูครับ ผมหาแสงดีๆครับ ท่านดูนะครับขอบเลื่อยครับ นี่ครับเห็นแล้วครับชัดแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับขอบเลื่อยครับ เป็นอย่างนี้ครับขอบเลื่อยเป็นเหมือนไม้หมอนรถไฟนะครับ วางเรียงครับเป็นรางรถไฟครับ นี่ครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ชมด้านหน้าต่อดีกว่าครับพอสังเกตแล้วพอสังเขปแล้วครับ ครับด้านหน้าตรงคมชัดอย่างนี้นะครับ ครับ รัศมีปั๊มตรงนี้นะครับ เขานูนไปข้างหลังนะครับ นูนไปเล็กน้อยครับเพราะเหรียญมันบางมัน ปั๊มกระแทกมัน เกิดปฏิกิริยาอย่างนั้นนะครับ เกิดในเหรียญนะครับ ครับเป็นสิ่งที่แปลกปลอมได้ยากครับ เลียนแบบได้ยากครับ เพราะของเก๊ถอดไปมันก็แค่ตื้นกว่าแหละครับ เบอร์บวมๆนะครับไม่ใช่นะครับเหรียญต้องแบนๆนะครับเรียบๆตึงๆนะครับ มีรัศมีนะครับ มีรัศมีครับข้างบนนี่ก็รัศมีเยอะนะครับ ท่านต้องหาดูและใช้ปัญญาของท่านพิจารณานะครับนี่ครับธรรมชาติของเหรียญเป็นอย่างไร ท่านต้องดูครับนี่ครับเมตตาครับ เห็นไหมครับ ตาต้องชัดครับ นิ้วโป้งตัวนี้ครับไม่จริงกลมเขาติดพื้นนะครับ แต่ก็จะชัดน้อยกว่า หน้าสองหลังสามนะครับ เพราะเป็น ปั๊มปั๊มไปมันก็เกิดปฏิกิริยาครับธรรมชาติของการปั๊มครับมันเป็นอย่างนั้นครับพิจารณาไปด้วยกันครับ ฟังไปด้วยกันครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ อยากชมองค์จริงก็เชิญนะครับ อยู่ที่ตึกแดงครับ ครับชั้นสองครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ นี่ครับ เหรียญแท้ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ท่านต้องพิจารณาอย่างมีสตินะครับ คมไหมครับ ชัดไหมครับ ใช่ไหมครับ สวยไหมครับ คมชัดสวยใช่กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ